ท่านสั่งไว้ไม่ว่าใครก็พบท่านไม่ได้ค่ะอย่าทำให้ดิฉันต้องลำบากใจเลยนะคะคุณนาย
พี่ยิ่ง
มีอะไร
พี่ไปเกาะกับมันที่ไหนมา ฉันไปตามหาพี่ที่บ้านมันก็ไม่เจอ
นี่มันจะเกินไปแล้วนะดาว นี่ถึงขนาดไปบ้านจันเขาเลยเหรอ พี่ไม่คิดเลยนะ ว่าดาวอายุขนาดนี้แล้วจะไม่รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร เรื่องนี้จันเขาไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลย
แล้วพี่มุดหัวไปอยู่ที่ไหนมา ถ้าไม่ได้อยู่อีนางนั่นนะฮะ
พอได้แล้วดาว อรุณีต่อไปนี้ถ้าผู้หญิงคนนี้มาที่นี่อีกแจ้งเจ้าหน้าที่จับตัวไปได้เลยเข้าใจไหม
ค่ะ
คุณพ่อคะ สวัสดีค่ะ หนิงมาหาคุณพ่อค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านไปทำธุระที่อำเภอฝั่งตรงข้ามนี่เองค่ะ คุณหนิงจะลองไปหาท่านที่นั่นไหมคะ หรือจะรอที่นี่ก็ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวหนิงไปหาคุณพ่อเองดีกว่าค่ะ ขอบคุณนะคะ
ฉันต้องการหย่ากับท่านนะคะ
เรื่องสินสมรสท่านทำอย่างไรครับ
ผมมีบ้านพร้อมที่ดิน และเงินก้อนจำนวนมากพอที่จะมอบให้กับภรรยาเก่าของผมอยู่ได้อย่างสบาย
แล้วลูกล่ะ ใครคือผู้มีอำนาจในการดูแลครับ
อยู่ในความดูแลของผมแต่เพียงผู้เดียวครับ
คุณนายมีอะไรจะคัดค้านไหมครับ
ไม่ค่ะ ไม่มี
นี่ครับท่าน
พี่จะเอาลูกไปเป็นของพี่คนเดียวไม่ได้ ฉันตั้งท้องมาตั้ง9 เดือน พี่จะมาชุบมือเปิดแบบนี้ไม่ได้
ถ้าลูกอยู่กับดาว ดาวจะดูแลลูกยังไง
ฉันเป็นแม่ ทำไมฉันจะดูแลลูกฉันไม่ได้
ใบสำคัญการหย่า
หนิง
เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไปใจต้องการขอแค่เช้าของวัน